นั่นแหละ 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 แน่นอนป่ะ แน่นอนก่ะ เดินมา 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 เอาโตมา ได้ละ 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 นั่นคือครบเลย อีก 150 เมตร เข้าเส้นแล้วเว้ย พี่เมืองบ้าน เอ้ย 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 เกือบนะมึง ไอ้ 100% แน่นอนครับ แน่นอน ไม้บอดิน คุณไปไหนมา คุณไปไหนมา วู้ แน่นอนครับ รถอะไรก็ไปได้ รถอะไรก็ไปได้ แน่นอนว่ารถอะไรก็ไปได้ แน่นอน แน่นอน ไม้บอดินครับ ไม้บอดิน รถอะไรก็ไปได้ อีกมา ต้าแม่สา การชัย เอ็นดูโรครับ เยี่ยม